ไม่ได้เลย
เกมวันนี้ถือว่าดีครับ ภาพรวมดีดีมากครับครับ แล้วก็ช็อตอะไรโอเคครับ ถึงจะมีเก้าหลุมแรกเป๋ไปบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าคุมได้
อือฮึ
ครับ
ความแตกต่างระหว่างแมตช์นี้กับแมตช์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แมตช์นี้จะรู้สึกว่ามั่นใจมากกว่าครับ
เนื่องจากเนื่องจาก
จะมั่นใจในการทำสกอร์
เนื่องจากอะไร
เนื่องจาก ตีเหล็กไม่ค่อยเป๋เหมือนกับแมตช์ก่อนๆถึงว่าแมตช์ก่อนๆจะตี under เข้าไปลึก แต่ว่า มันเหมือนกับว่าแมตช์ก่อนๆจะเป็นแมตช์ที่แบบเหมือนพัตต์เข้าไปเหมือนโชคช่วยมากกว่า แต่แมตช์นี้ก็คือ เหมือนตีแบบเหมือนพอเป๋แล้วแต่ก็ยังอยู่ในกรีนเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
ออกสตาร์ทวันแรกเราโอเค
โอเคก็ดีเลยครับเอาสตาร์ทวันแรกก็ถือว่า happy มาก ใช่ครับที่ทำสกอร์ได้ทั้งที่มาตอนมาเนี่ยครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนซ้อมได้ก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้แต่วันนี้ก็สามารถทำได้ดี ครับ ครับ